นี่เอาดิโอ้โหรองเท้าไนกี้โคตรตึงอ่ะ ของแม็กสายฟ้าเอาดิเอาตัว บากาบากา อย่าเรอย่าเร โอ้รัวเทรัวเทลูกพี่ ไนกี้ติดบูทโอ้โหไอ้พลังไนกี้ นันยางมาหน่อยไหมล่ะน้อง Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man World นะตอนนี้ก็เขาก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็มีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC iOS แล้วก็ Android นะท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างผมใหญ่ใต้คลิปนะจ๊ะน้องๆไปโหลดกันมาได้เลยนะฮะอันนี้พี่ก็เล่นอยู่ในเวอร์ชั่นคอมเด้อจ้ะเด้อ ไอ้นายเด้อเอานี่นำทางไปผู้ป่วยโอเคไปอ่ะอันนี้มันแบบว่าเรามาลงมาในเมืองก่อนนะครับนี่รู้สึกว่าเกม map มันจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นนะท่านผู้ชมนะในช่วงนี้นะฮะ ในแบบพอมันเปิดจริงแบบหุ้ย map ใหญ่จัดๆเลยนะนี่ไปนู่นไปนี่ได้เลยนะฮะน้องๆ ถือว่าโอเคเลยแหละนะฮะ เย้อาคารผู้ป่วยภายในบาตะคัก มาตรงนี้ เดินมาก่อนนะครับสลับมาฝั่งนี้ก่อนโอ้มีพยาบาลโอ้ บากา <laughs> ไป
こちらは総合受付です。
เข้าไปข้างในก่อนนะครับ โอเคพยาบาลหน้าเคาน์เตอร์คุยก่อนนะให้เรียบร้อย
こんにちは。
very good เอาสู่ด่านด่วนไป เราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ช่วยเพื่อนช่วยตัวอะไรนะพวกแบบซอมบงซอมบ่อยซอมบี้นะครับคุณดูนะ มาว่ามาว่า take it easy ไม่ใช่ซอมบ่อยซอมบี้มาทำ quest มาทำ quest โอเค ออกจากห้องผู้ป่วยโอเค
うーん。
เราต้องมาทำ quest อะไรที่ไหนสักแห่งแน่นอนเลยอันนี้ผมดูทรงนะ โอเคข้ามก่อนครับ อะไรอ่ะอ๋อสังเกตการ โอเคร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เหตุการณ์เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ภารกิจเฮ้ยมันให้ทำอะไรอ๋อมาตรงนี้เหรอ คืออะไรวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ค้นเอกสารคนดู ว้ามีแบบภารกิจตัวนี้นะมันเป็นเกมแบบว่าแนว 3D action นะคนดูนะ มีให้ทำนู่นทำนี่ไปหมดเลยนะครับ เราเดินดูโดยรอบก่อนพื้นที่โดยรอบก่อนนะ บนกำแพงมีเบาะแสหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ เจออีกแล้วคอมพิวเตอร์ ตรวจสอบคอมพิวเตอร์โอเค แพทย์หุ่นยนต์หุ่นยนต์ทางการแพทย์ต้องพูดอย่างนี้ ไหนนะ สำรวจก่อนนะครับบนกำแพงมีเบาะแสหรือเปล่าโอเคบางกำแพงนี่หรือเปล่าวะคุณดู โอ้นี่ไง โอเคบันทึกทางการแพทย์ ไม่ใช่ตรงนี้นี่เมื่อกี้นี่เราดูไปแล้วอันนั้นน่ะ โอเค ออกจากหมวดสังเกตการณ์แล้วก็ไปนะครับออกจากที่นี่ ตัวตรึง นี่ก็เกมสายลับเนี่ย ข้ามเลยฮะมาเมื่อไหร่เราจะได้ไปใส่กับ monster ดูอุ้ย อ๋อต้องคอย stealth ไปนะท่านผู้ชมนะโอเค มาว่ะมาว่ะ จะไปยังไงเนาะนี่เนาะ นี่มันจะมีอ๋อพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับ หลบได้หลบได้หลบได้ บ้าจริงถูกเจอตัวจนได้ ภารกิจล้มเหลวเอาไม่เงยเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ค่อยเดินไปนะครับหลบหลบเอา ปั๊บนี่หุ่นยนต์เลย เกือบโดนแล้วกู เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> เหี้ยกูที่ warning อ้าว อ้าวอะไรอ่ะ เฮ้ย คนดูมันก็ยากเกิน มันให้เราไปฝั่งนู้นใช่ไหม หรือว่าเราทำลายหุ่นตรงนี้ได้ปะอ๋อปิดระบบหุ่นยนต์ตรงนี้ได้อยู่โอเค เฮ้ย นี่ปิดระบบหุ่นยนต์ครับสวย เย้ เกิดรอเกิดตรึงย่องย่องครับคนดู โอ้ กูเห็นแล้วท้อเลยนะเนี่ย โอเคออกฝั่งนี้ ฟึบฟึบฟึบทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่คนดู ไอเด็กเวียนเอ้ย เด็กเวียนนี่มันวิ่งวนนะท่านผู้ชมนะ เออได้อยู่ได้อยู่โอ้ ผมจะนั่นวันไหนเนาะนี่เนาะ เฮ้ยเหมือนเห็นไอเด็กเวียนหรือหุ่นยนต์ ผ่านอยู่ผ่านอยู่สวย เฮ้ย เกมนี้แม่งผ่านยากจัดเลยนะนี่ ไหนมันให้เราทำอะไร สมุดโน้ตห้องพยาบาลโอเค ข้ามเลยครับ โซนนี้นะ นี่ไงอ๋อโน้ตอยู่นี่ โอเคเปิดเลยครับ ไปออกครับโอ้โหมีปลดล็อกด้วย spacebar นะ1 2 3 4โอเค 100% ครับสวย แหมปลดล็อกแบบนัวตึงนะเนี่ย ไป ออกจากโรงพยาบาลนะฮะทำภารกิจนี้เสร็จแล้ว อุ๊ยไม่เงยเอาอีกแล้ว บ้ากะไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนี้นี่ แกช่าง ป๊าบหลบตรงนี้ เดี๋ยวรอกดไอ้นี่มันมาใกล้ๆเราจะกด ไม่ใกล้ๆเดี๋ยวมันผ่านไปเลยเราไปเลย นี่ปิดเลย ยนต์ทางการแพทย์ว่ะย่องออกจากโรงพยาบาลนะ ได้เลยครับพี่โอ้โห ด่านมันถือว่ายากอยู่นะคุณดูนะ เนี่ยกูจะไปยังไงวะเนี่ย ออกมุมนี้เลยเหรอ อ๋อ เดินยังเดินยัง นานกูว่าแล้ว ตรวจไม่เจอมันตรวจไม่เจอ ตามหลังมันไปนะครับคุณดูนะ นี่เรียบร้อยกดปิดเลยครับ Yeah <laughs> easy ไม่ได้ต่อยตีครับพวกแบบนั่นสักทีนะคุณดูผมมาทำภารกิจ quest เสริมไงมันเลยยังไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับการทำภารกิจอะไรพวกนี้นะครับ โคโรทีโคโรตึงเนี่ย ไปทีนี้ จะได้ใส่กับคนอื่นหรือยังนี่เมืองอีกลับไปที่เมืองอีนะครับ มันจะมีหลายเมืองนะที่เราต้องเดินทางวู้เมืองโดนถล่มมา จากพวกไอ้นั่นแน่เลยนะพวกปีศาจไอ้พวกมนุษย์ประหลาดแน่เลยนะ พวกเวอร์แรน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้บากะ เดี๋ยวนี้เละเลยนะครับเมือง E เราไปเดินดูภารกิจกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ โคตรหล่อโคตรเท่คนดูดูท่า นี่เอาเรื่องอยู่นะ ไปเรา เดินมาดูก่อนนะครับ กดเลยครับ นี่มันคุยอยู่นะท่านผู้ชมนะที่จริงเราจะแบบอ่านตามเนื้อเรื่องอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก แต่ผมไม่อ่าน ผมจะรัวไปเลย เดี๋ยวฉันจัดการเองโอเค
そろそろか？
นี่อาจจะเป็นพ่อค้านะครับพ่อค้าปรุงพ่อค้าปลาอะไรพวกนี้นะ ข้ามไม่ได้ไหนจะได้สู้หรือยังนี่เฮ้ย เกมมันลีลาเฮ้ยมาแล้วว่ะ อย่าเรอย่าเร เฮ้ยเจอกับสลามด้วยตึงเปียเลยนะเนี่ย มีหลายตัวซะด้วยนะประเด็นน่ะ เอาดิ สวยสวย สวยโอ้โคตรผิวโคตรผิว เอาดิเอาดิโอ้โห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 ดเกิน หนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งตัว ปั๊บโดดหลบครับสวย เฮ้ย ตีไปก่อนตีไปก่อน มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้เออ นี่ใส่บูทใส่บูท โอเคโอเค นี่เอาดิเอาดิ นี่เอาดิโอ้โหรองเท้าไนกี้โคตรตึงอ่ะ ของแม็กสายฟ้าเอาดิเอาตัว บากาบากา อย่าเรอย่าเร โอ้รัวเทรัวเทลูกพี่ ไนกี้ติดบูทโอ้โหไอ้พลังไนกี้ นันยางมาหน่อยไหมล่ะน้อง ตึงจัดจัดนี่อย่านี่เป็นไงน่ะ อย่าให้พี่ได้วิ่งนะ เดี๋ยวจะชุดไม่อยู่ ชูมิยูมิยูชูมิยูมิยู ชูมิยูมิยูชูมิยูมิยู ก็ตรึงก็ตรึง มาว่ะพนักงานส่งของที่สับเพ่า โอ้มึงดูมึงตั้งชื่อแต่ละตัวว่ะ มึงก็ขักเกิน เอาล่ะคนดูมันให้เดินไปไหนนะ ภารกิจรองนะท่านผู้ชมนะ ภารกิจรองเอ้ยออมยกเลิกตัวนี้เนี่ย มันให้เราทำอะไรเนี่ย
よろしく。
ข้ามโอเค วัตเตอร์เฮก วันนี้ยังเฉิดฉายไม่มีกลับบ้านอ๋อต่อไปเราต้องทำภารกิจอื่นนะท่านผู้ชมนะ โซนตรงนี้ได้ใช่เจ้าของร้านที่หมดหวังโอเค บ้านกูบึ้มไปแล้ว ก็ตึงก็ตึง อ้าวได้เจออีกแล้ว สู้กับใครนี่ไล่ลามไล่ <laughs> ไล่ลามอะไรไล่ตามและล้มศัตรูลงโอเคศัตรูจะใช้ไอเทมประเภทระหว่างหลบหนีโอเคระวังตัวด้วยอ้าว นี่เอาดิอุ้ยโห ภายใน1 นาทีนี่ว่าคนดู
ついてこれるか？ほら。
นี่เอาดิอุ้ย มันคนธรรมดานะเว้ย
ついてこれるか？
อ้าวบูทของเฉยเลย ร่วงนี่ครับ เข้าไปเตะเลย nice nice นี่เห็นไหมมันจะมีแบบ quest อะไรต่างๆได้ทำนะถือว่าโอเคเลยนะครับเกม บากาบากา ต่อไปทำอะไร quest ตรงนู้นใช่ไหมฝั่งนู้นมีอีกตัวหนึ่งนะครับ พลังงานตอกต่อยที่สิ้นหวัง มาดิมาดิ เริ่มสอบถามก่อนนะครับเกี่ยวกับบ้านโอเค เอาว่าถึงจะ อะไรต่อ ตัวคุณจะช่วยคุณสร้างขึ้นมาเอง ปลุกความพึ่งเหิมอ๋อ ต้องไปตรงไหนวะเกี่ยวกับการล้มละลาย เหมือนว่าเราต้องให้พลังใจอันนี้นะ พลังใจพนักงานคนนี้นะครับ ไม่มีครับธนาคารปล่อยกู้นี่ โอเค ต้องคุยครับ เอาอะตึงจัด ความโมโหความโมโหลดลงอะไรคืออะไร เราต้องคุยกับ <laughs> เป็นเพื่อนมันสี่คนดู อะไรนะโคเรร่อนกำลังหาที่พักให้ทุกคน นอนในซากเมืองไปเลยคงไม่มีปัญหาอะไรใช้ลังกระดาษสร้างมันชั่วคราวขึ้นมาสี่ แม่งเอ้ยดูแต่ละคำพูดโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการสำหรับเกม One Punch Man World นะคุณดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย